อ่ะโอเคแล้วในฐานะที่เราเรียนดนตรีมา
ครับ
แนะนำหน่อยคนน้องๆผมเชื่อว่าต้องมีคนแม่ง inbox หาคุณเยอะแยะมากมายว่าแบบเรียนดนตรีไหมหรือนู่นเนี่ยพี่เรียนดนตรีผมอยากเรียนดนตรีแบบพี่มากเลยจะยังไงกันดี
อืมครับ
คุณคิดว่าไง
ผมรู้สึกว่าอาจจะไม่จำเป็นนะหมายถึงว่า
อืม
ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเรียนในในสถาบันดนตรีคุณถึงจะเข้าใจดนตรี
อืม
ได้อะไรเงี้ยเรียกว่าไงอ่ะเหมือนการที่เอาตัวเองไปอยู่ในสังคมดนตรีอ่ะมันก็ทำให้เราซึมซับก็ถูกแต่ว่าถ้าแบบการเรียนดนตรีมันมันต้องมีความพร้อมหลายๆอย่างอะพื้นฐานสุดก็คือเรื่องเงินเพราะว่าค่าค่าใช้จ่ายเรียนดนตรีแพงแพงมากครับ
อืม อืมอุปกรณ์อุปกรณ์ที่ใช้ด้วย
อุปกรณ์แพงครับอย่างที่สองคือเรียนดนตรีแบบว่าไม่เก่งเรียนยากหมายถึงว่า
อืมหมายถึงว่าถ้าไม่ได้แบบมีมีพื้นฐานด้านนี้มาจริง
ถ้าไม่มีพื้นฐานหรือว่าไม่แบบฮึบสู้จนแม่งได้จริงๆมันมันเหนื่อยมากพี่มันเหนื่อยมากสามคือพ่อแม่ต้องเข้าใจ
ๆมันเหนื่อยมากอ่า อ่าอันนี้สำคัญ
พ่อแม่ต้องเข้าใจครอบครัวต้องต้อง
อืม
support พร้อม support อะไรเงี้ย
อืมแต่ผมว่าจริงๆปัจจุบันเรื่องครอบครัวน่าจะเปิดกว้างขึ้นแล้วล่ะอืมอืมอืม
น่าจะเปิดกว้างขึ้นครับแต่ก็นั่นแหละฮะถ้าถ้ามี element สามอย่างเนี้ยก็
ถ้าชอบจริงๆก็เอาเหอะ
ใช่มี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 ทรงว่าจะเรียนได้
อืม
ใช่ครับแต่ว่าการเรียนดนตรีเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าแบบพอคุณเรียนแล้วสิ่งที่ได้กลับไปอ่ะมันจะเปลี่ยนวิธีการมองดนตรีของคุณไปอย่างสิ้นเชิงสิ้นเชิงเลยใช่ซึ่งคุณอาจจะรักดนตรีมากขึ้นก็ได้เพราะว่าคุณเข้าใจมันมากขึ้นหรือคุณอาจจะเกลียดดนตรีไปเลยเพราะว่า
อืม อ่าเข้าใจมันมากขึ้น เกลียดไปเลย มันมีความซับซ้อนอยู่ในนั้นเยอะ
คุณไม่ใช่คุณไม่สามารถ enjoy ดนตรีแบบเดิมได้อีกแล้วหรืออะไรเงี้ยมีเหมือนกันมีเหมือนกันเพื่อนผมที่แบบเรียนดนตรีไปแล้วแบบรู้สึกว่าฉันมองอะไรฉันก็เป็นคนขี้จับผิดขี้จับผิดเหมือนว่าแบบเฮ้ยไอคนนั้นแม่งเจียนว่ะเฮ้ยนักร้องคนนี้แม่งใช้คอร์ดนี้ว่ะ
อืมอืม มันอยู่ที่ mindset แหละมันอยู่ที่ mindset ของคนว่าคนเขาจะมองยังไงนะก็เป็นแล้วแต่บุคคลกันไป
อืม ใช่ซึ่งซึ่งผมก็ไม่สามารถการันตีได้ว่าโอเคถ้าคุณมาเรียนดนตรีแล้วคุณจะสำเร็จไหมหรือว่าคุณจะแบบเกลียดดนตรีไปเลยอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งแบบเป็นเรื่องที่ต้องลองเองต้องลองเองครับแต่จริงๆยุคนี้ถ้าสมมุติว่าไอ้ปัจจัยที่บอกว่าแบบ
อืม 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 มันมีครบแล้ว
เออแต่ว่าถ้าถ้าใครไม่มีเนี่ยคุณก็แบบไม่จำเป็นจะต้องแบบเสียใจหรือน้อยใจเลยเพราะว่าแบบเรียนใน
อืม
YouTube หรือว่าอะไรตอนเนี้ยหรือคอร์สออนไลน์ตามเฟซอะไรเงี้ยมันแบบมันก็ใช้ได้อะเออมันมันก็แบบโลกยุคนี้แม่งด้วย
อืม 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 ก็ มันเข้าถึงหมดทุกอย่างแล้วไง
ใช่โดยโดยเฉพาะถ้าถ้าได้ภาษาอังกฤษด้วยนะเปิดดูคลิปภาษาอังกฤษสบายมาก
ยิ่งสบาย อืม
แบบ การทำ beat การ mix เพลงหรืออะไร
อืม
ของผมที่ทำเป็นทุกวันนี้ก็แบบ สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือไปเรียนในห้องเรียนแต่เจ็ด
อืม
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะคือผมนั่งดูคลิป YouTube มาเป็นแบบผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าร้อยคลิปอ่ะพันคลิปอ่ะเออคือแบบไม่จำเป็นจะต้องรอไปเรียนในห้องเรียนแล้วอะครับใช่
อ่า อืม ก็หมายความว่าดนตรีบางครั้งเราเอาออกมาเสพข้างนอกดีกว่าแต่ใช้การขวนขวายเนี่ยทำดนตรีได้ดีกว่า
ใช่ ใช่ครับการที่ไปเรียนในห้องเรียนเหมือนผมให้เขามา checklist เออสิ่งนี้นายมีวินัยที่ออกไปทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นแล้วหรือยัง
อืม
อ่านายออกไปใช้วินัยของตัวนายเองอ่ะสร้าง
อืม
skill แบบนี้แบบนี้แล้วหรือยังอาจารย์อะทำได้เท่านั้น
อืม อ๋อเหมือนเหมือนเหมือนเราไปเรียนอ่ะสุดท้ายอาจารย์ก็เป็นไกด์ก็มีเหมือนคอยมาไกด์คอยมาไกด์เราไปประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดสมมติเรารู้สึกว่าเราชอบดนตรีแต่เราก็สามารถทำอย่างอื่นไปได้แล้วเราค่อยไปไกด์ตัวเองอีกทีหนึ่งก็ได้เหมือนกันถูกไหม
คว้าความรู้มา ใช่ครับ ใช่ ใช่เหมือนเหมือนการเรียนรู้ดีสุดมันก็คือการลองลองจริงอะพี่ใช่เหมือนถ้าแบบผมผมเรียนอยู่ในห้องอย่างเดียวเลยแล้วผมแบบไม่เคยสร้างงานเองเลยอะผมก็คงทำไม่เป็นใช่
อืมอืม อืม มันก็ไม่ประโยชน์ อืม
ครับ
งั้นหมายความว่าการเรียนที่ดีที่สุดคือการลงมือทำ
ใช่ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โหใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ